เอาละครับผมสวัสดีผู้ชมครับสำหรับวันนี้เนี่ยเรามาอยู่ในเกม Panzer Paladin นะครับผมสำหรับตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่กับด่านสุสานนะเดี๋ยวไปเลยดีกว่า โอเค หลังๆนี่มันเริ่มยากขึ้นแล้วนะเนี่ย ตัวมอนไม่เท่าไหร่ด้านบนต้องมีของ น่าจะใช่ โอ้โหน่าจะใกล้จบแล้วผมว่านะมันมาไกลแล้วอ่ะหลายด่านแล้วด้วย ตรงนั้นมีปืนดักไฟอยู่ backstep ไปเซ่ เล่นเกมนี้เนี่ยต้องสังเกตดีๆแม่งบางทีสีกลมกลืน เฮ้ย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  อะไรวะ ดูไม่ทัน มันชอบซ่อนอย่างเงี้ย อ่ะต้องจัดการดอกไม้ก่อนเพราะไอ้ตัวกระดูกเนี่ยปัญหาอยู่ สวยละ อ่ะงั้นเอาไอ้ตัวกระดูกก่อน ไอ้ตัวกระดูกเดินมาไม่ได้อีก damage มันหนักอยู่นะไอ้ตัวเนี้ยโอ้โห ฟันฟันฟัน สองทีสวย ไปเลยละกัน กระโดดไปชับ backstep ชับ backstep เฮ้ย ดีนะมีโล่กันอยู่ ถ้ายืนอยู่โล่ก็จะกันส่วนบนถ้าเกิดว่านั่งโล่ก็จะกันส่วนล่างแต่ว่าส่วนบนก็จะเปิดโล่งคือเกมนี้มันจะใช้ เอ้ากูเดินเข้าไปหาอะไรวะนะคือเกมนี้เนี่ยมันจะใช้เรื่องโล่นี่แหละ มันมีส่วนร่วมในเกมแล้วก็เนี้ยผมรู้สึกนะว่าปีศาจม้าอ้าวต้องเป็นตัวเล็กอีกโอ้โห เดี๋ยวนะ ใจร้อนไม่ได้ โดนนะ อันนี้ต้องไปเลย แล้วก็ผมรู้สึก โอ้ยกระโดดทำไมวะน้า สวยแล้วก็ผมรู้สึกนะว่าปีศาจม้าน่ะที่เราเจอตลอดอะที่มันมาสู้ด้วยอะเป็นเพราะว่ามันต้องการจะทำลายอาวุธเรา ประมาณว่าไม่อยากให้ตัวเราเองเนี่ยลุ่มหลงในอาวุธ ทุกคนเชื่อในทฤษฎีผมไหม ถ้าเกิดว่าผมไม่ถืออาวุธไปอ่ะผมจะไม่เจอปีศาจม้า อ่ะ มาดูกันว่าสิ่งนี้ผมคิดเนี่ยจะถูกหรือเปล่า จะไม่ใส่อาวุธไปเลยนะตอนนี้โล่งจะไม่เจอปีศาจม้าคอยดูสิ ฮัลโหล ใช้ขวานละกัน เอ้ยใช้อาวุธเหมือนกันเลยนี่หว่าอาวุธเดียวกันเป๊ะๆ ให้เห็ดมาริโอมาเหรอเห็ดนี้ดีอะกินแล้ว full heal เฮ้ยเจอบ่อยจังไว้ตัวนี้เอ้ยเดี๋ยวผมลองรับดูดีกว่า ดูซิว่าผมจะรับสายฟ้าไม่ได้รับการโจมตีสายฟ้าไม่ได้นะต่อให้ถือโล่อยู่ก็ตามที Defense up โอเค น่าจะฟันได้อีกทีหนึ่ง ได้อีกทีหนึ่งว่ะ โอ้โห กะว่าจะฟันอีกแค่ทีเดียวเท่านั้นแล้วให้อาวุธแตกฮัลโหลให้มันได้อย่างนี้สิ ทิ่มไปหนึ่งทีสวยๆกระโดดไปโดนดักแน่นอน เอา กูเล่นอะไรวะเนี่ยดักตัวเองก็เป็นด้านล่างมีปืนอยู่ปืนนี้มันจะไม่ยอมยิงจนกว่าผมจะเดินผ่านดังนั้นวิธีเดียวที่จะไปได้คือ back step ไปเท่านั้น ใช้เห็ดนี่แหละทุบ back step กลับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่าเห็ดของผมเนี่ยคือ full heal เดี๋ยว full heal คอยดูเห็ดไว้ประมาณนี้ ยังไม่กดใช้เห็ดเว้ย จนกว่าจะจัดการในตัวนี้ได้ แลกไปเลย แลกไป เอามาละเอามาละ ไปไปไปดูเลือดอยู่ back step back step back ไม่เป็นไรลง ฮู้จะต้องเป็นตัวเล็กไปเท่านั้นอีก กูบอกแล้วว่าเกมเนี้ยถ้าเกิดว่าลงมาแบบไม่ไต่ฉากมันจะโดนดักถึงตาย นะ สะท้อนกลับไปตรงนี้ค่อยๆไต่ลงมาประมาณนี้เสร็จแล้วก็จะต้องไปเลย สวย เอ้ย <laughs> เกือบจะลงมาแบบไม่คิดอีกแล้ว โดนไปหนึ่งทีไม่เป็นไร อ้าวไปไงวะทีนี้ เอ้ย เอ้ย ดีนะไม่ตาย ขึ้นมาก็โดนสิจ้าเจ้าแมงวัน ยิงไปยิงไป ยิง ยิง ยิงไอ้ อ้าวหุ่นยนต์ <laughs> เกือบโดน เกือบพลาดแล้วไหมล่ะกูขอรอบเดียวชนะเลยแล้วกันนะ ราชาแมลงวันเบลเซบับหรือเปล่า เฮ้ยใช่จริงด้วยวะ <laughs> เดาชื่อมันถูกอ่ะ อันนี้ผมรู้สึกนะว่าไอ้ตัวที่เราสู้มันผ่านมาเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับแบบพวกตำนานอะตำนานปีศาจอะไรประมาณเนี้ยผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะ แบบเบลเซบับเอา ไม่ยอมแล้วไม่ยอมแล้ว ยิงไปดีวะโอเคอย่างไอ้ด่านที่แล้วอ่ะมันก็จะมีแบบ ตัวที่มันคอย ส่งวิญญาณสู่ปรโลกอะไรประมาณเนี้ยเข้าไปฟัน ฟันแรกเลยก็ได้เนี่ย ขอ safe ที่สุดรอบเนี้ย เพราะว่า มันคือตัวสุดท้ายของผมแล้วอ๋อเฮ้ย เอาของกูคืนมา เอ้ย เอาอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นอ๋อ ได้ อ๋อ เข้าหุ่นวู้ เฮ้ยนึกว่าจะตายเลยโอเคสวย โอเคอยู่รอดปลอดภัยยิงไปยิงไปยิงไปมุดดินมุดดินอ่ะ อะไรโดน back step เฮ้ยแต่ว่าเลือดผมไม่ลดเลยนะเว้ยพายุแมงวันหรือ ปัน เรียบร้อยขาดทีเดียว ทำไมไม่กระโดด ฟัน ฟัน ด่านที่แล้วให้พายด่านนี้ให้พวกขุดดิน ด่านจบแล้วด่านเนี้ย ในที่สุดพวกเราก็ได้พบกันแกคือผู้ใช้อาวุธที่ยอดเยี่ยมมาต่อสู้ร่วมกับฉันสิ นานี่ตัวแกเองน่ะไม่ได้เกิดจากเลือดเนื้อเพราะว่าแกเองน่ะคืออาวุธพวกเราสามารถโค่นเจ้าแห่งจักรวาลได้หรือว่าแกอยากจะตายภายใต้ดาบฉันเอาเลยครับผมสวัสดีสวัสดี <laughs> กูจะสวัสดีทำไมวะเนี่ย คือผมไม่ได้เล่นต่อจากด่านที่แล้วนะผมมาเล่นอีกวันหนึ่งเลย สับสนเล็กน้อยตายเลยมีสัญลักษณ์ตัว R อยู่เต็มไปหมดเลย คือมันกำลังจะสื่อว่าเฮ้ยนี่ด่านสุดท้ายแล้วนะ Final Boss มีของซ่อนแน่นอน back step อ้าว สวยทิมบน ถอย <laughs> ไม่ตาย ไม่รู้ว่าด่านนี้จะเจอบอสมาหรือเปล่า แต่ว่านี่มันเป็นด่าน สุดท้ายแล้วอ่ะแล้วบอสมามันมาทุกด่านเลยนะ เยี่ยมไม่ได้กด Defense Up ด้วย นะเอาเป็นดาบนี้ดีกว่า Blessing ผ่านจ้า นี่เขาไม่ยอมให้ผมผ่านจริงๆเหรอเนี่ย โอเคตัวเล็ก เฮ้ย ค่อยๆลงเดี๋ยวโดนดักนั่นไงว่าแล้วเชียว ไฟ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 รอไฟหมด สวยนี่ยังจะเจออีกนะไอ้บอสมาตัวนี้แม่งเจอจนสุดจริงๆอ่ะ แป๊บเดียวทุกคนแป๊บเดียวชนะ ให้ของธรรมดามากเลย1 2 3 4 5 6โอ้โห เอาเรื่องอยู่ด้านบนมีของช่างมันเถอะ ตอนนี้ดาบผมเต็มไปหมดแล้วโอ้โห อยู่ในสถานการณ์ที่ ไม่สามารถทำอะไรได้นอกจาก back step อันนี้น่าจะกระโดดไม่พ้นคิดว่างั้นนะไม่งั้นเขาไม่มีอันนี้ให้หรอกโอเคสวย ระเบิดเห็นอยู่ว้ยว้ายมา back step หนีโอ้ ตรงนี้มีที่อัญเชิญหุ่นยนต์1 2ไอ้ยา เฮ้ยดาบนี้ตีเร็วนะ นานี่ โอ้ยอันนี้น่าจะเป็นดาบเทพแน่นอนทุกคน ขอละกัน damage 44 กดใช้แล้ว full heal เป็นดาบที่ damage แรงที่สุดแล้วเท่าที่ผมเจอนะ บอกเลยว่าผม buff มาเต็มที่ กดใช้ full heal เลยดีไหมเนี่ย ฮะเฮ้ยอ่อนยังวะ ต่อมันปลาโอ้ย อ่ะ โจมตีสายฟ้าคือทะลุโล่ป้องกัน เดี๋ยวเด้ อ่ะ ได้นะได้นะ เอ้ย ง่ายว่ะ ส่วนใหญ่มันจะมีบอส2ตัวเสมอ ทำอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะเติมเลือดก่อนผมไม่มั่นใจว่าผมโดนโจมตีแล้วจะตายหรือเปล่าอันนี้ full heal เหมือนกัน full heal เว้ย ยังไงต่อล่ะ ทิ่มบน มือเหรอ ฮัลโหล หอกมาโดนกูแน่นอน ขึ้นหอกหรือเปล่า นี่ไงขึ้นหอกแล้วมาตีตา ง่ายมันง่ายไปแล้วนะเอา thunder ไปกิน มือทำอะไรไม่ได้ทิ่มบนไม่ได้มาแล้วหอก โอเคสวย1 2เอ้ยตาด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 าใกล้ชนะแล้วไหนๆก็สุดท้ายละใส่ปีกแม่งเลย บินขึ้นไป บิน ได้ โอเคเรียบร้อย เลือดเต็มด้วย บอสมาหรือเปล่า บอสมาจริงๆด้วย จงเลือกซะว่าจะทำยังไงกับอาวุธนี้ถ้าทำลายอาวุธ โลกจะกลับสู่สันติภาพมีอำนาจแล้วเป็นจอมมารปกครองมนุษย์ต่อไปเลย <laughs> กูนี่เลวจริงๆเลย คุณได้เลือกเส้นทางแห่งความมืดเส้นทางแห่งดาบตอนนี้คุณคือตัวอันตรายของสมดุลวิญญาณที่ฉันสาบานว่าจะปกป้องอันตรายอย่างนั้นเหรอแต่ฉันแน่ใจว่าโลกจะปลอดภัยอาวุธเนี้ยจะทำให้คุณเลวร้ายขึ้นเหมือนกับคนก่อนหน้าของคุณหล่อนเป็นมนุษย์แล้วก็อ่อนแอแต่ว่าฉันน่ะไม่และฉันก็แข็งแกร่งถ้าคุณแข็งแกร่งแล้วก็คุณจะต้องไม่ใช้มันต่อจากเนี้ยพวกเราคงต้องสู้กันมาจบเรื่องราวนี้กันเถอะ นั่นนี่ อันนี้คือกองทัพปีศาจเหรอแล้วก็มีตัวเราที่ขับหุ่นยนต์อยู่แล้วก็มียานอวกาศที่คอยส่งไปทำภารกิจแล้วก็อาวุธอันนี้จะเป็นอาวุธที่ได้จากบอสตัวที่แล้วเข้าสู่ด้านมืดเต็มที่แล้ว จบแล้ว ปลดล็อกโหมดใหม่โหมดรีมิกเหมือนว่าด่านมันจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะ อาจจะแบบเล่นเหมือนเดิมนั่นแหละแต่ว่ายากขึ้นอะไรประมาณนี้ด่านเปลี่ยนไม่ใช่ด่านเดิมเลย รอบนี้ได้เจอกับบอสตัวนี้ว่ะ นานี่ โอ้ โหดซะด้วยดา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 ไอเราก็แม่งไม่ได้ buff พลัง ป้องกันมาเลย รอบนี้ buff พลังป้องกันมาแล้วจะตีเท่าไหร่ก็ตีมาไม่กลัว สายฟ้าเรียบร้อย <laughs> อาวุธธรรมดาโอเคเนื้อเรื่องกลับมาเหมือนเดิมแล้วบอสก็กลับมาเหมือนเดิมแล้วแต่ว่ารอบนี้เนี่ยที่ประเทศแคนาดาบอสจะเป็นตัวนี้แล้วคือปกติอะถ้าเล่นครั้งแรกอะบอสจะเป็นม้าไงเดี๋ยวลองเล่นสักด่านหนึ่งดูแล้วกัน มาดูว่าด่านเนี่ยมันจะเหมือนเดิมหรือเปล่าโอเคด่านไม่เหมือนเดิมด่านอ่ะมันจะยากขึ้นแต่ก็มันจะคล้ายเดิมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมกันนะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับผม